เอ้ยกับปะ
กับปะอะไรล่ะปุปะนี่คืออ่างน้ำของเราอ่างมาใหญ่บึ้มใหญ่กว่านี้มีไหมมีแต่ไม่มีที่วาง <laughs> เดี๋ยวนะขอทาบำรุงก่อนหน้าสวยผมสวยผิวสวย ก็มานั่งรอเซอร์ไพรส์ให้เธอไงไพรส์ให้เธอ happy ไหม
ไม่ happy และนี่คือตัวต้นเหตุ
ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีอะไรให้ดูจำไว้
แล้วตกลงมีกี่บ่อ
แล้วไม่ทำเสียงอย่างนั้นน่ะ
คนจะหลับจะนอนเอากี่บ่อเร็วๆจบ
เอาตื่นมาจ่ายตังก่อนนี่1 2 3บ่อเองนี่วันนี้เขามีเซอร์ไพรส์ติดขอบอ่างให้ด้วยงานละเอียดเนียบมากจากร้านเอสม่านน้ำตกนะคะเขาทำขอบทองให้ด้วยดูดีกว่าบ้านกูอีก และต่อจากนี้เราจะเริ่มทำการจับปลาไซส์ใหญ่ใหญ่เท่าไหนใหญ่เท่าขา MadamPam ค่ะใครอยากไปอยู่หน้าบ้านบ้างน้องเขาเป็นปลาที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะคะหนูไม่ต้องไปค่ะหนูตัวเล็กค่ะนี่ พี่บึกของเรา ต่อไปนี้จะได้ไม่แออัดนะลูกหนูเป็นปลามีแม่เป็นกับปะนะคะ อึด บ่อใหญ่สมใจละจ้า สวยลงลูก เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เอาโชคลาภนะคะเลี้ยงเอาสบายใจ ไปพร้อมกันเลยค่ะ3ตัว โอ้ยหนักจังเลยอ่ะ ตัวใหญ่ที่อยู่หน้าบ้านเอามาใส่รวมในนี้ค่ะเพราะว่าน้องจะได้มีเนื้อที่แล้วน้องจะได้ไม่เครียดจบ น้องเหลือง โอ้จับยากจังเลยนะพวกมึงเนี่ยอยู่กับแม่แพมต้องหัดพูดหยาบเวลาขอข้าวต้องร้องอีแม่อีแม่มาได้แล้วอีกหนึ่งตัวน้องส้ม โหยในฝันฉันเป็นอย่างนี้เลย สวยมากมองอะไรช่วยแม่ก็ไม่ช่วยลูกเนรคุณลูกทรพีแม่แก่แล้วเห็นไหมไปค่ะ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  นี่คือคนสวยของเรานะคะหนูอยู่ตรงนี้หนูจะสวยค่ะหนูจะโชว์ได้เลยว่าหนูสวยสวยมันตั้งแต่เกิดไม่ต้องหาหมอเหมือนแม่มันค่ะ เนี่ยเด็กที่มาดูนะเตรียมตัวไว้เลยนะมึงจ่ายคนละ20 บาทค่าเข้ามาดูผ่านประตูละหนึ่งและนี่ก็คือบ่อปลาเล็กๆของ MadamPam นะคะเล็กๆน่ารักแล้วถ้าเกิดใครสนใจก็ไปที่เอสม่านน้ำตกนะคะสระเอออ่างสอเสือ
เออเขาสะกดถูกนะ
ก็คนดูก็ฉลาดกับกูเหรอมึงด่าคนดูโง่เหรอคุณวิทย์ไม่ได้นะโกรธ